สำหรับบางท่านนะครับที่ชอบลงทุนด้านอสังหานะครับอยากจะซื้อขายที่ดิน อยากจะซื้อที่ดินมาแบ่งล็อกปลูกบ้านขายอะไรต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าไม่กล้าลงมือทำครับเพราะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะมีความรู้อย่างเพียงพอนะครับปรากฏว่าบางครั้งลงทุนไปแล้วนะครับไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับเราก็ไม่รู้จะไปถามใครครับบางครั้งไปถามแล้วนะครับก็ไม่มีใครรู้จริงที่จะตอบเราได้แม้กระทั่งบางครั้งนะครับไปถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็อธิบายแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วก็จากปัญหาที่พี่น้องถามมาในรายการคลินิกที่ดินพบประชาชนนะครับเราไลฟ์สดตอบปัญหาพี่น้องประชาชนมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ นับหมื่นนับพันปัญหาที่มาถามเรานะครับเราได้ตอบให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาเรารู้ทั้งหมดแล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนติดปัญหาเรื่องอะไรติดขัดเรื่องอะไรนะครับเราได้รวบรวมประสบการณ์ 30 ปีนะครับมาสอนให้ท่านน่ะทั้งหมดเลยภายใน 3 วันท่านจะรู้ลึกรู้จริงเรื่องที่ดินทั้งหมดตั้งแต่แก่นของมันรากของมันนะครับหลักฐานเอกสารสิทธิ์แต่ละชนิดมันมีผลกับเราอย่างไรที่ดินแต่ละประเภทนะครับเราทำอะไรได้บ้างเอกสารสิทธิ์แต่ละชนิดนะครับมันมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดอะไรบ้างเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ก่อนซื้อที่ดินเราต้องมีวิธีการตรวจสอบอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับนักอสังหาที่กำลังซื้อที่ดินแบ่งล็อกขายอยู่นะครับวันนี้ผมได้แกะเอาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พรบจัดสรรที่ดินระเบียบของกรมที่ดินทั้งหมดนะครับนำมาบูรณาการร่วมกันหาช่องหาทางออกให้ท่านนะครับว่าท่านจะแบ่ง9แปลงโดยไม่ขออนุญาตจัดสรรนะครับมันจะมีผลอย่างไรบ้างและก็ก่อนดำเนินการเราจะวางแผนยังไงแต่ละบทเนื้อหาแน่นมากนะครับมีทั้งหมด14บทนะครับและหลังจากจบคอร์สนี้นะครับเราก็ยังไปติดต่อกันทาง Facebook ทางไลน์กลุ่มปิดนะครับซึ่งสามารถพูดคุยเรื่องที่ดินนะครับอาจารย์จะให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเรียนวันที่ 17 18 19 มีนาคม 2566 นะครับที่โรงแรมเซนซาศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะครับเรารับจำกัดแค่ 25 คนเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยครับครบ 25 คนปิดทันทีครับ
ครับท่านที่สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องที่ดินทั้งหมดนะครับแล้วก็มีความประสงค์จะเข้าคอร์สสัมมนากับเรานะครับท่านสามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์คลินิกที่ดินนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ใต้โปรไฟล์อยู่แล้วท่านสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดคอร์สและก็สมัครเรียนได้เลยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านสามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับทาง LINE ID @rungwat ครับ RUNGWAT ครับเดี๋ยวทางแอดมินของเราก็จะให้รายละเอียดนะครับหรือท่านสามารถโทรประสานกับแอดมินเราได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 090 245 8979 ครับแล้วพบกันครับ